เกิดปีมนายรำซายដល់កូន កើតពីជីដូនរហូតដល់កូនចៅ ครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้ผัดกะเพราเครื่องในไก่รอบดึกนะฮะเนี่ย ทำเสร็จใหม่ๆ เลยนะฮะ ผัดกะเพราเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะฮะ โดยเฉพาะผัดกะเพราเครื่องในไก่เนี่ย ทำกินเกือบทุกวันเลยพี่น้อง เนี่ย การผัดกะเพราหัวใจสำคัญอยู่ที่ไหน น้ำมันหอยครับ ขาดไม่ได้เลย ทำกับข้าวเนี่ย เรื่องผัดๆ เนี่ย ขาดน้ำมันหอยเนี่ย ไม่อร่อยนะ เคยทำดูหลายสูตรแล้วนะครับ ต้องมีน้ำมันหอยนะ และผัดกะเพราก็ขาดอะไรไม่ได้ คือกะเพราแหละนะครับ มันก็คือกะเพรา <laughs> มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ